สวัสดี เนี่ย โอมยาคอน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของรัสเซีย อุณหภูมิของที่นี่นะ สามารถลดลงได้ถึง-70 องศาเลยทีเดียว ซึ่งหนาวมาก แม้กระทั่งแอลกอฮอล์ก็ยังจับตัวเป็นน้ำแข็งเลย หมู่บ้านที่เนี่ยดูเหมือนไม่น่าจะมีคนอาศัยอยู่ได้ แต่ที่จริงแล้วเป็นที่อยู่ของชาวไซบีเรียราว 500 คน ซึ่งคนในที่นี้ประกอบอาชีพดั้งเดิม อย่างการตกปลาหรือว่าหาปลาในน้ำแข็ง เลี้ยงกวางเรนเดียร์ หรือการล่าสัตว์ และที่นี่นะ ก็กลายเป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่สู้กับสภาพสุดโหดได้